สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับ วันนี้ผม จะพามาดูรถ NSR นะครับ 150 Pro Arm นะครับ เป็นรถ 2 จังหวะนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่กำลังจะเป็นตำนาน
เป็นแล้วพวกเอง
เป็นแล้วบ่
หายเนี่ยแล้วมืด แต่ว่าพวกมีคันเดียวเนี่ย
ครับ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ Pro Arm ก็คือ นี่แหละครับตืดตืดตืด เป็นสวิงอาร์มเดี่ยวนะครับ มีอาร์มอยู่ข้างเดียวนะครับ เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ 150 cc ตัวแรงเลยนะครับนี่ ดูไหมครับ เดิมทุกอย่างนะครับรถคันนี้ สีก็สีเดิมเลยนะครับเนี่ยฮะสีเดิมๆเลยนะครับ ตาโตๆครับ
เปิดทางเปิดขึ้นที่
สุดยอดนะครับคันนี้ ราคา ที่ขายสมัยก่อนนะครับอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ สมัยนี้ตอนนี้เหลือ 45,000 นะครับ แต่หายากนะครับหายากนะครับที่มันจะ
สภาพนี้
สภาพนี้นะครับครบสมบูรณ์แบบ นะครับ ฮะ
สุดท้าย Honda Pro Arm
เหรอ อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของ Honda Pro Arm นะครับเครื่องยนต์นะครับ1สูบ2จังหวะนะครับขนาดเครื่องยนต์ 149 cc หรือ 150 นั่นแหละครับ ช่วงชัก 59 คูณ 54.5 นะครับ 39.5 แรงม้าที่ 1,500 รอบนะครับ มี 6 เกียร์ speed นะครับ เป็นเกียร์ speed return นะครับ ความยาว 1,970 มิลลิเมตรนะครับส่วนความกว้างก็อยู่ที่ 685 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 1,060 มิลลิเมตรนะครับ ฐานล้อ 1,355 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักรถอยู่ประมาณ 123 กิโลกรัม นะครับ ขนาดยางนะครับ 90/80-17 นะครับยางหน้านะครับส่วนยางหลังนี้เป็น 120/80-17 นะครับ ปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับรถรุ่นนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเอามา ฝากให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ สียังเดิมๆเลยนะครับรถคันนี้ถือว่าเกือบ สมบูรณ์แบบเลยแหละครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผม รถ ฮะ ในกรงสตาร์ทให้กูดิ หรือว่ากูต้องสตาร์ทเอง ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ไอโกมันสตาร์ทให้ดูนะครับ มันจะสตาร์ทติดไหมนะฮะ แล้ว ติดเสย รอบตัดรอบตัด นี่นะครับ เสียงท่อ เอาดิ เอาดิ ฮะ เอาดิ <laughs> เงี้ยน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  สวยนะครับสวยคันนี้ สุดยอดครับเดี๋ยวไปวิ่งโชว์นะครับ ไปดู feeling ในการขี่กันนะครับผม นี่ ครับผมเดี๋ยวผมจะไป ทดสอบ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก่อนสตาร์ทต้องเปิดกุญแจก่อน หลังจากนั้นก็ ดึงโช้ค นะฮะ โอ้ เลี้ยวพอดี นี่มีปุ่มปิดหรอ แงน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  ยังไงก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังจะหามาให้ชม หลายๆคันหลายๆยี่ห้อนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ